เดี๋ยวก่อนนะคะ <laughs> ลูกเพจจ้า มากันหรือยังคะลูกเพจ ถ้าเข้ามาแล้วกดหนึ่งเช็คเสียงเช็ค sound นิดนึง ตอนนี้แอบย่องมานะคะ เราจะยังจะไม่ให้เห็น น้องส้มกับเออพี่ส้มกับพี่เจมส์นะ แต่เราจะให้มาดูทีมงาน น้องฝนเช็คเสียงให้พี่หน่อยค่ะ ว่าได้ยินหรือเปล่าพี่เปิดใหม่นะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์เป็นช่วงๆ แต่เราไม่เซอร์ไพรส์ตอนแบบว่า ตอนขนาดทำหรือ complete look นะ เพราะเราอยากให้ลูกเพจเนี่ยได้เห็นตอนตอนที่ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์อ่ะ ลูกเพจเข้ามากันแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ลูกเพจกดเข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังอยู่ในแบบ ช่วงเวลาที่วุ่นๆกันเลย เพราะว่า ทางทีมงานเตรียมชุดเมื่อเมื่อกี้ fitting ชุดเรียบร้อยละได้ชุดเจ้าสาวแล้ว แล้วตอนนี้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรากำลังจะเตรียมทรงผมอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าน้องส้มเออพี่ส้มนะคะ เขาใส่ต้องใส่วิกผมเนาะวันนี้ค่ะป้าตือจัดใหญ่จัดเต็มให้เรามากๆ ไปเรียกคุณพี่ ช่างผมนะคะที่ แต่งให้กับ drag queen ใช่ไหมคะคุณพี่ ก็คือการใช้วิกนะคะ แต่งวิกเนียนแบบคุณพี่คนนี้เลย
ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะ เราเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่าเรามาเซอร์ไพรส์เนาะ
คุณพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าคือใคร
สวัสดีค่ะนาตาลีพีแคมนะคะแชมป์ Drag Race Thailand Season หนึ่งแล้วก็ Miss เอ ซี ดี ซี สองพันหก ค่ะ วันนี้นะคะตามคำเชิญของป้าตือเนาะเราก็จะมา make it happen เราก็สร้าง miracle ให้กับคุณส้ม ซึ่งเป็นเจ้าสาวที่เรียกว่าถือเป็นคู่พิเศษสำหรับส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยก็ว่าได้เนาะแล้วที่สำคัญวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะ พอรู้เรื่องนี้ปุ๊บ เราก็บอกตัวแม่ drag queen อีกคนนึงเนาะซึ่งเขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์วิก ทอมือนี่ของใจซีล่าเขาก็ส่งมาให้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเป็นคน ติดวิกพอติดวิกเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีทีมในการที่จะทำการเซ็ตผมใช่ ซึ่งโจทย์ของป้าวันนี้รู้ตามสไตล์ป้าเลยก็คือต้องการเรียบโก้
เรียบโก
อ่า ต้องการเรียบโก้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูเรายังมีเวลาก่อนที่ช่างแต่งหน้าจะมา อันนี้รู้ยังครับว่าช่างแต่งหน้าคือใคร
ยังเลยค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นขออุบไว้ก่อน
ใช่
ขออุบไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทำผม
เสียงประตูบอกว่าเสียงดังมาก
วนมาฝั่งนู้นเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณพี่บอกหน่อยทำไมวิกผมของการแต่งหน้าของ
เห็นไหม อ่ะ
drag queen เนาะกับเออ
อ่ะ
drag queen กับ เจ้าสาวธรรมดาเนี่ยแตกต่างกันความยากง่ายยังไงคุณพี่
โอเค โดยทั่วไปเนื้อเวลาเจ้าสาวที่เขาจะใส่ hairpiece นะคะหรือว่าจะใช้ในการเซ็ตพงเซ็ตผม
อ่า
อยากจะเสริมวิกเส้นผมไปเนี่ย จะเป็นวิกแบบไม่มีตะข่ายด้านหน้า
ค่ะ
นะคะ นี่ก็คือตะข่ายด้านหน้าอ่ะ คุณลูกค้าขา คุณลูกค้าขา นี่คือตะข่ายด้านหน้านะ อันนี้คือตะข่ายด้านหน้า เพราะฉะนั้นวิกที่มีตะข่ายด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นในอ่ะเทียบเท่าเหมือนหนังจีนเนาะหรือหนังในระดับฮอลลีวูดที่เขาจะต้องใช้วิกที่แบบเซตทรงมาเลย แล้วก็จะมีตะข่ายด้านหน้าแล้วก็ติดวิกเออซึ่งมันเป็นเทคนิคสำหรับภาพยนตร์นะฮะเออ drag queen ก็ใช้เทคนิคนี้เช่นเดียวกันในการแต่ง drag แต่วันนี้พอเราได้รับโจทย์เนาะเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะถ้าใส่วิกโดยทั่วไปมานั่งใส่ hairpiece เนี่ยมันอาจจะไม่หวือหวา มันอาจจะไม่สนุก เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยเอาเทคนิคแบบการทำภาพยนตร์แล้วก็ drag queen เนี่ยมาสร้างให้เกิดใช่ผสมกันขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยข้อดีของซีราวิกหรือของใจซีล่าเนี่ยตะข่ายของเขาค่ะ จะมีตั้งแต่จอนหูตรงนี้ตั้งแต่ปลายจอนผมตรงนี้เลยตรงติ่งหูตรงนี้ขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นจะทำให้ทรงผมเนี่ยเนียนเป็นพิเศษ ถ้าเราเจอของที่อื่นเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบว่า เอ้ย มีมาตะข่ายมีอยู่แค่หางคิ้ว กลายเป็นว่าตรงนี้ก็โหว่หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บางทีเราดูในละครเราไม่เนียน
ใช่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำให้เนียนที่สุด เท่าที่จะทำได้สุดความ